สำหรับการเพาะกล้าครับท่านผู้ชมครับผมอยากจะบอกเทคนิคนิดนึงนะครับ ร่องตรงกลางที่ทำไว้แบบนี้นะครับก็เพื่อเราจะได้เดินสำรวจดูนะครับว่า เขาจะติดเชื้อราไหมเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สามวันครับรากของเขาก็จะถึง ก้นถาดแล้วนะครับเมื่อถึงก้นถาดแบบนี้เขาปลอดภัยแล้วนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราครับ เช้าวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆท่านผู้ชมมาดูกล้าพันธุ์ข้าวที่เราได้นำลงแปลงเพาะแล้วนะครับ กล้าพันธุ์ข้าวของเรา วันนี้อายุได้สามวันครับท่านผู้ชม ดูความสวยความงามครับ งอกออกมาแบบเขียวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าอายุได้สามวันแบบนี้น่าชื่นใจแบบนี้ เราไปดูกันครับว่ารากของเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับผมก็ได้เอาน้ำข้าวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เอาน้ำข้าวให้ครึ่งกระบะท่วมกระบะแบบนี้นะครับเมื่อเขางอกสีเขียวขึ้นมาแบบนี้ครับท่านผู้ชม ก็สามารถเอาน้ำข้าวได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นแปลงเพาะชำของเราครับ ที่เห็นดำๆข้างหน้านี้ก็พรุ่งนี้เช้าเราก็จะได้เอาลงแล้วครับท่านผู้ชม นะครับตรงโน้นอีกนะครับพรุ่งนี้เช้าก็จะได้เอาลงครับ ได้สามวันนี้ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับที่มาจ้างเราเพาะกล้าข้าวให้แล้วก็ดำนาให้ครับ เจ้านี้ก็ได้สามแปลง เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ารากของเขาจะวิ่งไปถึงไหนแล้วครับท่านผู้ชมครับ นะครับลงข้างนี้นะครับ สำหรับการเพาะกล้าครับท่านผู้ชมครับผมอยากจะบอกเทคนิคนิดหนึ่งนะครับก็เป็นเทคนิคครับท่านผู้ชมควรจะรด แกลบดำครั้งแรก ผสมยากันเชื้อราแบบนี้นะครับที่รดแบบนี้นะครับรดให้ชุ่มๆเลยครับท่านผู้ชมรดให้ชุ่มจน น้ำหยดลงก้นถาดเลยครับ ถาดเพาะกล้าของเรานะครับให้น้ำหยดลงไปเลยนะครับเมื่อแกลบดำเขามีความชุ่มความชื้นดีนะครับเขาก็จะงอก ขึ้นมาแบบนี้นะครับมาพร้อมกันเลยนะครับงอกมาแบบสวยๆแบบนี้ครับ แล้วก็ควรจะ แช่เมล็ดพันธุ์ข้าวไว้สองคืนสองวันที่ผมทำแบบนี้นะครับที่ทำคลิปลงไปครั้งที่แล้วนะครับแช่สองคืนสองวันเสร็จก็เอานำขึ้นมาไว้ค้างคืนอีกหนึ่งคืนแล้วก็นำมาโรยเมล็ดอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับการโรยเมล็ดนะครับผมก็ใช้เครื่องโรยเมล็ดแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมก็โรยไปสองรอบ แล้วก็กลับมา ที่ไหนว่างๆเราก็ใช้หยิบเม็ดเสริมเข้าไปเลยนะครับอันไหนครับตัวอย่างครับที่ทำแบบนี้ครับ นะครับเรามาดู รากของเขาครับอายุได้สามวันนะครับ รากของเขาก็คงจะ ไปไม่ไกลเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก็จะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ นะครับเขาลงตรงไหนครับ แป๊บนะครับผมขอลงแป๊บหนึ่งนะครับ ว่ารากของเขาไปได้ไกลถึงไหนแล้วนะครับ อายุสามวันนี้ครับรากของเขาก็คงไปไม่ไกลนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับให้ดูนิดนึงนะครับนี่ครับ นี่ครับรากของเขาเริ่มไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแต่เราดึงขึ้นมายังไม่ได้นะครับ นะครับรากของเขาถึงก้นถาดแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับวิ่งถึงก้นถาดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เอาน้ำเข้าแบบนี้ได้เลยนะครับ เอาน้ำเข้าแบบครึ่งถาดนะครับท่วมถาดนิดๆนะครับแบบนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเน่าแล้วเพราะว่าเขามีรากเขาขึ้นใบเขียวแบบนี้แล้วนะครับเอาน้ำเลี้ยงได้เลยนะครับ ก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่นำมาฝากกับท่านผู้ชม เพื่อนำไปใช้ในการเพาะต้นกล้าข้าวได้นะครับ ร่องตรงกลางที่ทำไว้แบบนี้นะครับก็เพื่อเราจะได้เดินสำรวจดูนะครับว่า เขาจะติดเชื้อราไหมเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราต้องมันเดินดูครับมันสำรวจดูนะครับ เดินดูใกล้ๆแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยู่ไกลๆดูครับบางแผงอาจจะมีปัญหาในการเกิดโรคเชื้อราครับสำคัญที่สุดครับในการเพาะกล้าพันธุ์ข้าว ลงในถาดเพื่อใช้กับรถดำนาครับเพราะว่าเขามีอายุแค่สิบห้าวันก็จะเริ่มปลูกได้แล้วนะครับเราต้องรักษาให้ดีที่สุดนะครับท่านผู้ชม รักษายิ่งชีวิตเลยนะครับต้องหมั่นมาดูแลนะครับ ก็เหมือนรุ่นแรกของเราครับท่านผู้ชมที่ติดเชื้อราใบเหลืองนะครับ เราก็แก้ด้วยการพ่นยาเชื้อรา ลงไปครับ ยาเชื้อราที่ผมใช้นะครับก็เป็นของยี่ห้อสกอร์นะครับเดี๋ยวให้ดูภาพอีกทีครับ นี่ครับก็เป็นรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมที่ผมใช้ พ่นทุกครั้งทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะลงถาดใหม่ลงแปลงเพาะใหม่เราก็ใช้ยาตัวนี้แล้วครับท่านผู้ชมครับ สวยงามมากครับอ่ะให้ดูอีกถาดหนึ่งนะครับ ว่ารากของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ครับเขาก็ไปแบบนี้ครับสวยๆนะครับแต่เราดึงเยอะไม่ได้นะครับนี่ครับดูมุมนี้ครับท่านผู้ชม สามวันครับรากของเขาก็จะถึง ก้นถาดแล้วนะครับเมื่อถึงก้นถาดแบบนี้เขาปลอดภัยแล้วนะครับท่านผู้ชมเขามีรากแล้ว เอาน้ำเข้ามาเลยครับ ครึ่งถาดแบบนี้นะครับ บางที่ก็จะท่วมถาดนิดหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่ที่แปลงเพาะชำของเราอีกทีหนึ่งนะครับว่าแปลงเราจะ เรียบมากน้อยแค่ไหนครับ นะครับขึ้นจากแปลงเพาะก่อนนะครับโอ้ย ตรงนี้ก็พร้อมที่จะปลูกแล้วครับท่านผู้ชมอีกไม่กี่วันก็พร้อมจะปลูกแล้วนะครับ นี่ครับนี้ก็โตแล้วนะครับก็เป็นที่เราได้ ลงแปลงเพาะชำเป็น รุ่นแรกครับ จะปลูกนาของเราก็พร้อมของลูกค้าอีก สองเจ้านะครับตรงนี้ สี่ร้อยกว่าถาดครับ ตรงนี้ สามร้อยกว่าถาดครับ แล้วที่จะเอาลงแปลงเพาะในพรุ่งนี้เช้าก็อีกสองร้อยเจ็ดสิบถาดครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเรามาคุมไว้แบบนี้สองคืนนะครับ เมื่อครบสองคืนเราก็จะเอาลงแปลงเพาะชำของเรานะครับ เราก็จะรับเพาะกล้าให้แล้วก็ปลูกให้ครับท่านผู้ชมครับ นี่อีกเจ้าหนึ่งครับ ก็ไล่วันกันไปครับท่านผู้ชมไล่วันกันไปเพาะไปเรื่อยๆปลูกไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าทีมงานของเรานี่มี สี่ห้าคนช่วยกันครับ ช่วยกันสี่ห้าคนเลยครับ งั้นทำไม่ทันครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าการเพาะกล้าเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วก็ การไปปลูกครับ ก็ต้องใช้ช่วงเวลานิดหนึ่งนะครับต้องช่วยกันหลายๆคนครับถ้าถึงเวลาทำงานจริงๆ บางคนก็ไปปลูกครับบางคนก็โรยเมล็ดอยู่ที่ โรยเมล็ดของเราครับ ก็นำประสบการณ์แล้วก็เคล็ดลับมาฝากท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมที่จะเพาะเมล็ดพันธุ์ข้าวในถาดเพาะกล้าข้าวแล้วก็นำมาลงแปลงเพาะชำแบบนี้ก็สามารถติดตามคลิปก่อนๆหน้าของเราได้นะครับว่าเรามีวิธีโรยเมล็ดอย่างไรเรามีวิธีการป้องกันเชื้อราอย่างไรเป็นเชื้อราแล้วเรามีวิธีแก้อย่างไร แล้วก็จะถึงวิธีการดำการปลูกนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ วิธีการดำการปลูกก็ท่านผู้ชมก็คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับ ว่าเราจะมีเทคนิคอย่างไรครับเพราะว่าพื้นที่นาบางท่านบางเจ้าบางที่ไม่เหมือนกันนะครับบางที่ก็มีหินมีทรายบางที่ก็ดินดีบางที่ก็ดินเหนียวดีนะครับเราจะปรับยังไงท่านผู้ชมก็คอยติดตามคลิปการปลูกนาของเราดำนาของเราได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ